สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์เชิญสภานะครับอ่าเรียกผมชื่อเล่นว่าสิทธิ์ก็ได้นะครับผมตอนนี้อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับอ่าเป็นเจ้าของธุรกิจคือเปิดร้านขายเครื่องเล่นแผ่นเสียง ชื่อว่าร้าน VLoveTurntable ครับ จุดเริ่มต้นของผมคือว่าเนื่องจากว่าผมเป็นวิศวกรแห่งหนึ่งในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับผมที่มาที่เปิดร้าน VLoveTurntable นี้ครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยฟังเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับผลปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงของเราเสีย เราก็เลยทำการซ่อมแซมเครื่องเล่นแผ่นเสียงของเราเอง พอเราซ่อมเครื่องเล่นแผ่นเสียงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เลยมองว่าเฮ้ยพอเราซ่อมเสร็จเราอยากจะอัปเกรด หรือเราต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดี เราก็เลยเอาเครื่องของเราที่เราซ่อมเสร็จแล้วฟังอยู่เนี่ยเอาไปขายในกลุ่ม ปรากฏว่าก็มีลูกค้านะครับมาซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงของเรา เราก็เลยขายไปนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ แล้วช่วงเวลานั้นก็คือเรามองว่าเฮ้ยทำยังไงดีว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองอ่าเนื่องจากเราทำงานไปด้วยนะครับ เราซ่อมเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ เราก็เลยลองจับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนำเข้ามาทำการ service แล้วก็ซ่อมแล้วก็ปล่อยขายทำเป็นงานอดิเรกมาเรื่อยๆ ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปี ก็เปิดร้าน VLoveTurntable นี่ครับผมผมว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือแผ่นเสียงเนี่ยมันมีเสน่ห์ของตัวมันเอง การที่เราเล่นแผ่นเสียงหรือเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ โดยการที่ว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำความสะอาดแผ่นเสียงเอง เราสามารถที่จะจับแผ่นไปวางบนเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ แล้วเราก็จับเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาวางและเล่นให้กำเนิดเสียงได้ ผมว่ามันมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งอะครับผมกลุ่มลูกค้าของเราครับตั้งแต่ที่เริ่มเปิดร้านขึ้นมาครับแรก ๆ เลยก็จะเป็นกลุ่มนักฟังเพลงนะครับเคยหรือว่ากลุ่มที่เคยที่จะเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับผมพอต่อมาเรื่อยๆเนี่ยวิวัฒนาการของเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็จะเริ่มพัฒนามากขึ้นทำให้กลุ่มเป้าหมายของคนรุ่นใหม่ หรือเด็กรุ่นใหม่อ่ะสามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วเขาเรียกว่าบางทีมันมีการปรับปรุงหรือพัฒนาในอุปกรณ์ของตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงใหม่เพื่อให้คนเล่นใหม่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับผมจะมีหลากหลายนะครับผมคือบางคนเนี่ยก็คือเขาจะอาจจะลึกความหลังนะครับในการที่จะฟังแผ่นแนวนี้เขาก็จะหาเพลงแนวนี้นะครับผมแล้วก็บางคนก็คืออยากจะ ทดลองคือแผ่นใหม่ๆ ลักษณะเป็นยังไงประมาณนี้ครับผมหนึ่งเลยเนี่ยเราควรจะตั้งงบประมาณสำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงเราก่อนว่าเราจะมีงบประมาณที่จะใช้ในเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเท่าไหร่นะครับคำถามที่สองผมจะถามต่อว่าในอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น คุณมีแอมหรือยังมีลำโพงหรือยังนะครับถ้าคุณมีแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแนะนำได้ถูกนะครับคำถามที่สามเราจะแนะนำต่อว่าคุณอยากจะได้เครื่องเล่นแผ่นเสียงใหม่ หรือเครื่องเล่นแผ่นเสียงมือสองวินเทจหรือเอาแบบแนวไหนครับผมก็ประมาณนี้ครับ ผมจะเลือกแบบหลากหลายครับผมเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะเลือกเหมือนกับแผ่นเสียงเนี่ยผมก็จะเลือกหลายแนวมาที่ร้านนะครับเช่นแผ่นป๊อปแจ๊สร็อกอะไรประมาณนี้ครับส่วนเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยผมก็จะเลือกแบบหลายหน้าตานะครับเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของทางลูกค้าครับผมผมก็มีบริการ service หรือว่าซ่อมเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับแอมลำโพงนะครับแล้วก็มีบริการรับดัดแผ่นแล้วก็ล้างแผ่นเสียงด้วยครับผมว่ามีหลายร้านที่เป็นวิกฤตนะครับในช่วงโควิดนะครับแต่ว่าผมร้านผม VLoveTurntable เนี่ยปรากฏว่าขายดีขึ้นนะครับมียอดที่เพิ่มขึ้นนั้นเนื่องจากว่าบางธุรกิจเนี่ยที่ห้างหรือที่ร้านอะไรเองเลยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินได้อะไรได้นะครับแต่ร้านเราเปิดอยู่ออกมาข้างโซนข้างนอกสามารถเปิดร้านได้นะครับกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มก็คือไม่รู้คืออยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรเข้ามาเดินเลือกซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงแผ่นเสียงค่อนข้างเยอะมากในช่วงเวลานั้นนะครับผมว่าเป็นการปรับตัวตาม สถานการณ์นะครับหรือเป็นตามธุรกิจนะครับเนื่องจากว่าตอนเราเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยในสื่อของโลกออนไลน์ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมในส่วนของขายการขายออนไลน์ก็น้อยถูกไหมครับพอน้อยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคือมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือเป็นการขายระบบออนไลน์อะไรพวกนี้ฮะถ้าเกิดว่าร้านไหนที่ไม่ได้ปรับบางทีเนี่ย เราเขาเรียกว่าพอเราไม่ได้ปรับตามสถานการณ์เนี่ยบางทีเนี่ยคนไม่ได้เดินเข้าร้านถูกไหมครับเขาไปซื้อช้อปปิ้งหรือซื้อไปซื้อขายโลกในออนไลน์แทนถ้าเราปรับตัวไม่ทันบางทีก็แย่ครับผมนโยบายของที่ร้านเนี่ยผมจะทำให้ร้านเหมือนกับร้านสะดวกซื้อครับผมอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือเข้ามาทำเกี่ยวกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเราสามารถมีและ support ลูกค้าได้เครื่องเล่นแผ่นเสียงของลูกค้านะครับก็คือเขานำมา service หรือทำการซ่อมพอเราเช็คหรือประเมินราคาไปแล้วเนี่ยนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างสูงเราขายเครื่องให้ลูกค้าอีกเครื่องหนึ่งผมถามลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าเขาไม่สนใจเครื่องนี้เขาต้องการให้คุณพ่อเขาไว้ฟังก่อนที่เขาจะเสียชีวิตมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าของเก่าเก็บของเขาเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เครื่องนี้มันสามารถที่จะใช้งานได้อันนี้คือความประทับใจที่ผมให้ลูกค้าไปครับก็จะมีทีมงาน service นะครับผมก็คือจริงๆเราจะมีที่อีกที่หนึ่งนะครับเอาไว้เก็บของแล้วก็เอาไว้ service เป็นจริงเป็นจังอยู่ที่หนึ่งนะครับทีมงานก็จะเล่าให้ฟังว่าพอตกดึกๆเนี่ยมันเหมือนจะมีเสียงคนเนี่ยเดินอยู่ด้านบนพอเขาขึ้นไปเดินดูข้างบนแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครก็แปลกๆเหมือนกันครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็คือว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงใหม่เนี่ยคือราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้แล้วก็ตอบสนองกับคนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่ามีลำโพง active อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับสมัยใหม่เนี่ยเข้าไปเชื่อมต่อกับลำโพง active หรือลำโพงที่ต่อเข้ากับมือถือเราเนี่ยเอามาใช้และสามารถเล่นได้เลยเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะแบ่งระบบการทำงานนะครับออกเป็นสามประเภทหลักๆนะครับประเภทแรกก็คือ manual นะครับ manual ก็คือเราอะทำการยก หัวเข็มนะครับมาวางที่แผ่นเสียงเองนะครับพอเราเล่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องยก หัวเข็มเนี่ยกลับมาที่ตำแหน่งเดิมเองนะครับ ประเภทที่สองเขาเรียกว่า semi auto นะครับ semi auto คือตอนเราเริ่มเล่นเนี่ยครับเราก็เอาหัวเข็มนะครับมาวางที่แผ่นเสียงเอง พอเราเล่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว tone arm หรือหัวเข็มเนี่ยก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ อันดับที่สามเลยก็คือเป็นระบบ auto ระบบ auto ก็คือว่าเราเขาจะมีฟังก์ชันคือสวิตช์ปุ่มกดหนึ่งปุ่มหนึ่งปุ๊บเรากดสตาร์ทพอสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวหัวเข็มเนี่ยก็จะ auto มาวางที่แผ่นเสียงเอง พอเล่นจบตัวหัวเข็มเนี่ยผมว่าคนยุคใหม่บางท่านก็อาจจะไม่ทันเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับผมตอนนี้บางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะไปฟังเพื่อนมาหรือในกลุ่มเพื่อนมา แล้วทดลองฟังว่าเฮ้ยคุณภาพของเสียงเนี่ยมันจะแตกต่างในเขาเรียกว่าแผ่นเสียงเนี่ยจะออกไปในระบบอนาล็อกนะครับผมมันจะแตกต่างกับอ่าดิจิตอลนะครับผมเขาก็เลยมาลองเลือกซื้อแล้วไปลองฟังและทดลองใช้เองครับ ผมคิดว่าคุณก็ต้องชอบก่อนนะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องมีความชอบในตัวของเครื่องเล่นแผ่นเสียงก่อนนะครับ แล้วคุณก็ต้องไปศึกษาดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันเป็นยังไงลักษณะยังไง ลองดูว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่คุณถนัดหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยในการค้าขายเนี่ยคุณต้องมีใจรักในการเรื่องของการบริการด้วย คุณต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับว่าเอ้ยคุณมีความเชื่อว่า ถ้าคุณลงทุนอะไรแล้วเนี่ยคุณต้องขายได้ ขายที่ไหน ขายยังไงนะครับ ผมก็ขอฝากร้าน VLoveTurntable นะครับ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจที่จะทดลองฟังเครื่องเล่นแผ่นเสียง อยากจะรู้ว่าหน้าตาเครื่องเล่นแผ่นเสียงเป็นยังไง แผ่นเสียงเป็นลักษณะยังไงนะครับ สามารถติดต่อทางเราได้นะครับ VLoveTurntable อยู่ในเว็บ VLoveTurntable อ่า ไอ จี นะครับผม แล้วก็ LINE แอดนะครับ มีทุกช่องทางนะครับ เราสามารถติดต่อทางเราได้ครับ